สวัสดีจากเคนยาค่ะ วันนี้ตั้งใจเก็บผักกรีนคอสไปฝากป้าเพื่อนบ้านและก็เพื่อนสามี ปลูกเยอะพอเขาโตพร้อมกันก็กินไม่ทันเลยต้องตัดแจกแบบนี้ค่ะ บางทีก็แจกเพื่อนบ้านบ้าง แม่ๆที่โรงเรียนแล้วก็คุณครูบ้าง กรีนคอสปลูกง่ายค่ะ โตไว 45 วันก็เก็บกินได้แล้ว จริงๆ รอบนี้ต่อยไม่ได้ตั้งใจปลูกเลย ตอนเก็บเมล็ดจากแปลงเก่าเมล็ดเขาร่วงหล่นลงดิน แล้วก็ขึ้นออกมาเป็นกระจุกใหญ่ๆเลยค่ะ ต่อยก็เลยนำมาแยกอนุบาลแล้วก็ลงปลูกในกะละมัง บำรุงด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ฮอร์โมนไข่ น้ำหมักปลา แล้วก็ขี้วัว สรุปว่างามเกินคาดเลยค่ะ เก็บเสร็จแล้วไม่ต้องล้างนะคะ ใส่ถุงเลยค่ะ ที่นี่ไม่มีถุงพลาสติกขายนะคะ ทุกร้าน ร้านขายผักขายผลไม้ หรือแม้แต่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะใช้ถุงผ้าแบบนี้ค่ะ แพ็คของเสร็จแล้วเตรียมตัวออกเดินทางได้ นี่ค่ะพาหนะของเราในวันนี้จักรยานคันเล็กๆ จริงๆก็เป็นจักรยานของลูก แต่ว่าต่อยก็ใช้เอาไว้ไปซื้อของเล็กๆน้อยๆเวลาไปบ้านเพื่อนบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ ทางก็จะขรุขระนิดนึง
Thank you for the bread. She told me this morning.
Yeah, where is she?
She's enjoying. She's got perfect.
Ah, okay. What are you doing in my bicycle? You don't pee pee on me, yeah?
เสร็จแล้วออกเดินทางไปบ้านเพื่อนบ้านอีกคนนึงค่ะ นี่เป็นถนนทางเข้าบ้านต่อยนะคะ ทางก็จะขรุขระนิดนึง เห็นแล้วก็นึกถึงบ้านที่บ้านนอก เมื่อ 40 กว่าปีก่อนก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ที่เคนยาก็ยังเป็นอยู่ เนื่องจากว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนส่วนบุคคลนะคะ สองทางซ้ายขวาก็จะเป็นบ้านคน อันนี้ออกมาเป็นถนนใหญ่แล้วค่ะ ถนนใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะ สภาพก็อย่างที่เห็นค่ะ ฟุตบาทข้างทางนี่คือร่อนไปหมดแล้ว ฝั่งซ้ายมือเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ ตู้ตั้งเตียง ใครอยากสั่งให้ทำอะไรเขาก็สามารถทำได้ค่ะ ถัดออกมานิดนึงตรงนี้เป็นที่ล้างรถค่ะ จะสังเกตได้ว่าสองข้างทางซ้ายขวาก็จะมีร้านค้าเล็กๆที่เขา ขายของจุกจิกเหมือนโชห่วยเล็กๆขายผ้าอะไรประมาณนี้อย่างเช่นร้านนี้ก็เอาผ้ามาแขวนแล้วก็ขายกันแบบนี้ค่ะ diany เป็นเมืองเล็กๆค่ะติดทะเล ที่นี่จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝั่งยุโรปทางเอเชียเองจะไม่ค่อยเห็นนะคะคนจีนเองก็ไม่ค่อยมียิ่งเป็นคนไทยยิ่งแล้วใหญ่ค่ะ พูดได้เลยค่ะว่าต่อยคือคนไทยคนเดียวที่อยู่ในเมืองนี้ใครชอบทะเลสวยๆแล้วอยากมาดูทะเลที่เคนยาถ้ามา diany อย่าลืมบอกกันด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน อันนี้เป็นลิง colobus นะคะ จะมีสีขาวและสีดำทุกคนจะสังเกตเห็นว่าหน้าตาเขาจะเหมือนกันหมดทุกตัวค่ะ จะเห็นได้เฉพาะที่ diany เท่านั้นนะคะ ลิงพวกนี้เป็นลิงน่ารักค่ะเขาไม่ขโมยของไม่ทำร้ายคนไม่เข้าใกล้คนถ้าเราเข้าไปใกล้ๆเขาเขาก็จะวิ่งหนีทันทีเลย พื้นที่ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางของ diany เลยก็ว่าได้เพราะว่ามีทั้งโรงเรียนโรงแรมที่พักร้านอาหารร้านขายเครื่องดื่ม ชากาแฟ ร้านขายเหล้าขายไวน์ซุปเปอร์มาร์เก็ตและก็ร้านต่างๆที่ขายทั้งของฝากเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าผ้าบาดรวมถึงกางเกงช้างที่มาจากไทยด้วยค่ะที่นี่ก็มีขายนะคะขายกันตัวละประมาณ 300-500 บาท ถึงบ้านเพื่อนแล้วค่ะเอาผักไปให้เพื่อนก่อนนะคะ บรรยากาศเช้าๆที่บ้านค่ะตื่นเช้ามาก็จะมีฝูงลิงมาเล่นที่บ้าน มากินหญ้ากินใบไม้กินดอกไม้อยู่รอบบ้าน คลิปนี้ต่อยขอปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศสัตว์โลกน่ารักที่มีอยู่รอบๆบ้านค่ะ ทั้งลิง ทั้งแมงมุมแปลกๆ นกที่มักจะบินมาแถวบ้านบ่อยๆ รวมถึงโคโลบูสน่ารักน่ารักที่อยู่บนต้น บาบับด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ